สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 93 นะ ตอนนี้ผมก็ยังคงเป็นบ้านเลเวล 9 เหมือนเดิมเลย แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมนะ ผมฝากนิดนึงกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องผมหน่อยนะ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ กับดักสปริงผมอัปเกรดจนตันเกือบหมดแล้วนะ เหลือแค่อีกอันหนึ่งอีก 2 ชั่วโมงมันจะตันนะ ผมเริ่มมาไล่อัปเกรดการป้องกันอย่างปืนใหญ่นะ cannon เนาะ น่าจะอัพขึ้นแล้ว 11 อาจจะตันแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเกรดปืนใหญ่ให้มันครบ แล้วก็มาอัปเกรดปืนครกแล้วก็แท่นขุดนะครับ ตอนนี้กว่าที่ผมจะขึ้นบ้านเลเวล 10 ได้ผมคิดว่าผมอาจจะอัปเกรดทุกอย่างตันหมดเลย ทั้งที่ตั้งแต่เล่นมานะ ตั้งแต่บ้าน 1 ถึงบ้านเลเวล 8 ขึ้นเลเวล 9 ผมไม่ได้รอตันทุกอย่างนะ แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะ มันก็ตันทันกันเองนะ เพราะว่าผมอาจจะมีบ้านช่างครบ 5 หลังเร็วด้วยแหละ มันเลยทำให้การที่ผม ขึ้นบ้านแบบไม่ได้ตัน 100% ก็ข้ามขึ้นมาบ้างบางส่วนนะ แต่ไม่ได้ข้ามหนักนะ มันก็พอแบบช่วงที่เราอาจจะอัปเกรดผู้กล้าตอนบ้านเลเวล 9 มันใช้เวลานานเนาะ กว่าจะที่จะเลเวล 30 queen ตั้งแต่เลเวล 1 เลยนะ มันก็เลยนั่นแหละ ทุกอย่างมันก็เลยอาจจะตันพร้อมๆกันประมาณนั้น ตอนนี้ Barbarian King ผมเป็นเลเวล 27 อัพขึ้น 28 นะ Archer Queen 26 อัพขึ้น 27 เหลืออีกประมาณ 3 2-3 เลเวลเนาะ จะตันนะ สำหรับ Queen ก็เดี๋ยวอีก 10 ชั่วโมงจะอัปเกรดต่อนะ ตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้อัพ ปล้นน้ำดำจนมันล้นเนาะ ความจริงมันล้นแล้วแหละ แต่ผมโดนปล้นไปนะนี่ โดนไป 2,400 นะ มันก็เลยไม่ล้นแบบนี้ ผมปล้นล่าสุดประมาณ 8 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ วันนี้ปล้นไปแค่ 2 รอบเอง ก็เป็นอานิสงส์นะการที่เราอาจจะ ปล้นน้ำดำแบบที่ผมบอกนะ ก็คือเน้นปล้นปริมาณที่มากนะเนี่ย รอบละ 5,000 7,000 อาจจะบางรอบอาจจะ 3,900 อาจจะได้ไม่หมด 7,000 6,000 ประมาณเนี้ย เราเลยไม่จำเป็นที่จะต้องมาปล้นถี่ขนาดนั้นนะ แล้วการเล่นแบบผมก็เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องกังวลนะว่าน้ำดำจะหายากหรือหาไม่พอนะ ปล้นแบบเนี้ยได้ไม่ยากนะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องมา ใช้รุนน้ำอมฤตมืดเลยด้วยซ้ำนะ ทั้งที่ผมนะอัปเกรดฮีโร่อย่างต่อเนื่องเลย ถ้าเพื่อนๆ ถ้าใครทำแบบผมอาจจะเข้าใจนะว่าพอเลเวลฮีโร่มันเริ่มเยอะนะ มันใช้น้ำดำเยอะนะ ถ้าเราแบบไม่ได้ปล้นสำรองไว้ก็อาจจะอัพไม่ได้นะ อาจจะน้ำดำไม่พอประมาณนั้น แต่การที่ผมเนี่ยโจมตีแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ซีเรียสสำหรับการหาน้ำดำนะเนี่ย เอาหาบ้านโจมตีบ้านแล้ว 10 เนาะ แล้วก็น้ำดำเยอะๆสักหน่อย 5,400 นะ แล้วก็เข้าชาร์จไอ้แท่นขุดกับแท่นเก็บนะนี่แหละก็ได้ละ บางที ผมไม่เอาดาวด้วยซ้ำนะ เอา จุดเป้าหมายของผมก็คือเข้าไปเก็บน้ำดำเนาะ ก็อยู่ที่เพื่อนนะ อาจจะช่วงไหนดันถ้วยก็ดันไปนะ ช่วงไหนอาจจะเก็บน้ำดำก็เก็บไปนะ ไม่ต้องเอา2อย่างพร้อมกัน เดี๋ยวมันจะไม่ work สักอย่างนะ ประมาณนั้น ช่วงนี้ก็นั่นแหละฮะมันช่างผมยังไม่ว่างนะเลยต้นไม้มันขึ้นนะก็เลยต้องปรับแปลนนิดหน่อยนะสำหรับแปลนที่เอาไว้อัปเกรดสิ่งก่อสร้างนะนี่ การที่แบบผมขุดต้นไม้เทศกาลหมดเลยนะมันก็ทำให้แบบต้นไม้มันก็ spawn ขึ้นมาเรื่อยๆนะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เก็บขุดต้นไม้ตอนที่ช่างเราว่างพอดีก็ได้เพชรมาเรื่อยๆนะตอนนี้มี 2,362 นะยังไม่ได้ไปใช้อะไรเลยนะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ซื้อตำราเนาะประมาณนั้น ส่วนบ้านกลางคืนนะเดี๋ยวมาดูกันบ้านกลางคืนผมก็นั่นแหละฮะมา boost ตอนอัดคลิปทุกทีเลยก็ boost ไปนะ แล้วช่วงที่ boost ก็ขุดต้นไม้ไปด้วยนะเก็บเพชรไป เก็บเพชรจากการขุดต้นไม้นี่มันเก็บได้ทั้งบ้านกลางวันกลางคืนนะนี่ก็ได้มา6เม็ดเลยนะสวยนะเยอะอยู่นะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะแต่ละวันนะ ตอนนี้ผมจะอัปเกรดอะไรดีสำหรับ ID นี้ อัปเกรดคลังก็ไม่ได้นะไอ้คลังนี่ตันแล้ว คลังทองอีกอันอยู่นี่ก็เดี๋ยวรอทรัพยากรมันถึงนะ2.5 ล้านค่อยมาอัปเกรดตอนนี้ก็ปล่อยช่างว่างไปก่อนเนาะ แล้วก็ War League นะ War League วันนี้เป็นวันที่3แล้วเมื่อวานแพ้ไปนะครับ เนื่องจากเราเจอ clan อันดับ1นะมันค่อนข้างที่จะตึงนะก็แพ้ไปไม่ได้ ก็ได้ดาวมาบางส่วนนะได้มา41ดวงนะเขาได้ไปถึง76เลยนะแล้วก็วันนี้ก็ เจอ clan ที่แบบบ้านใหญ่ๆอีกแล้วนะเป็น Gods Only นะก็อาจจะเจอตึงวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่า clan ผมนะจะโจมตีได้มากกว่านะอาจจะชนะหรือเปล่านะถ้าเขายังคงไม่มาโจมตีนะผมจากที่ดูประวัติมานะ clan God Only เขาโจมตีประมาณ10 11 ดาบประมาณนั้นนะนี่อาจจะเขาอาจจะไม่มาโจมตีแล้วถ้ารอบนี้ชนะมาก็อาจจะทำให้แจกโบนัสเหรียญ War League ได้มากขึ้นนะสำหรับ วันนี้ จะเห็นได้ว่าการที่ผมกดวันที่2นะมันก็เลยเจอ clan ที่เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะ war นะสมาชิกอาจจะไม่ได้ on ทุกคนไม่ได้เล่นกันทุกคนประมาณนั้นแต่ถึงแม้ว่าบ้านเขาจะคัดมาลงแต่บ้านใหญ่ๆก็ เราก็ยังสามารถที่จะครองตำแหน่งอันดับ1 2อันดับ1ไม่ใช่นะอันดับ2ถึง3ประมาณนั้นเราก็จะได้เหรียญลีกมากขึ้นนะ ตอนนี้ก็147ดาวนะสำหรับ clan ผม God Only ก็เป็นอันดับ3นะอันดับ4ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะเขาได้แค่มาแค่107นะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเจอไม่ได้ตึงขนาดนี้นะ โอเคสำหรับ ID นี้ผมเป็นหลังที่20นะเจอบ้าน12เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้ดาวนะผมก็พยายามที่จะ โจมตีให้ได้แหละแต่มันคงอาจจะไม่ได้นะผมจะเจาะกำแพงเข้าไปนะผมใช้สูตรไหนใช้สูตรนี้นะผมได้วิเคราะห์มาแล้วนะการที่เราโจมตีบ้าน13แล้วไม่มีฮีโร่ด้วยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากแบบสมบูรณ์แบบเลยนะโอกาสที่จะ3ดาวดำสูงมากแบบ 99.99% นะ ผมจะใช้น้ำยาแผ่นดินไหวเปิดเข้าไปนะในปราสาทแคนผมไม่ได้ขอปลาหินแล้วเนาะผมขอเป็นมังกรไฟฟ้าเพื่อมาชิ่ง ผมต้องการที่จะชิ่งขอบด้านนี้นะสำหรับมังกรไฟฟ้านะแล้วก็เดี๋ยวใช้โกเลมบางส่วนเจาะเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็เข้าด้านนี้นะไม่ใช่แผ่นดินไหวเปิดตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวให้ขวานซิ่งเราเข้าไปทำลายบ้านไม่รู้มันจะเข้าไหมนะแปลนนี้ขวานซิ่งเรามันอาจจะออกข้างนะความจริงผมอยากจะเข้าทะลวงข้างบนแล้วทะลวงมาถึงบ้านเลยด้วยทหารทั้งหมดนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกข้างนะเพราะว่าขวานถ้ามันเจอBarbarian กับเจอ Archer Queen นะมันจะพุ่งเป้าเข้าไปโจมตีผู้กล้าก่อนนะแล้วก็นั่นแหละฮะมันก็จะเริ่มทะเลถลายออกข้างไปทันทีมันจะไม่เข้ากลางนะ ผมคิดว่าผมจะเอา P.E.K.K.A มาชาร์จ Queen ฝั่งนี้นะ แล้วก็ แต่ว่ามันอาจจะขวานมันอาจจะออกมาฝั่งนี้สิ แล้วผมก็จะใช้มังกรไฟฟ้าชิ่งทางด้านนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเจาะนักระเบิดกำแพงเจาะตรงนี้แล้วก็ทะลวงขวานซิ่งเข้าไปด้านนี้ไม่รู้มันจะได้ไหมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ แล้วทหารเรา มาประมาณนี้นะ จะเอาเข้ายังไงดีนะ จะได้ไหมนะ <laughs> เปิดเจาะกำแพงไป กำแพงแตกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแตกอยู่นะกำแพงเวลสูงก็ไม่ได้ คารนามือกับ ไอ้เจ้าน้ำยาแผ่นดินไหวนะอันนี้แผ่นดินไหวเลเวล3นะ3 4ขวดแตกเหมือนเดิมนะ ผมจะลงบอลลูนไปเช็คกับดักระเบิด พวกลูกโป่งดำลูกโป่งแดงนะจากนั้นลง มังกรไฟฟ้าไปชิ่ง มันชิ่งผม คาดคะเนผิดนะครับเนี่ยความจริงผมอยากให้มันชิ่งทำลายแบบนี้เลย แต่มันก็ทำไม่ได้แค่นั้นนะ แล้วก็ส่งพ่อมดมาเก็บขอบตรงนี้หน่อย ส่งโกเลมมาถ้าโกเลมลงตรงเนี้ยมันจะเดินมาทำลายป้อมนี้นะ ลองลงตรงนี้สิโอเคแล้วก็ลงตรงนี้ เปกก้าพ่อมด ช่วยเก็บ ตอนนี้ป้อม EC ยังไม่ทำงานนะครับ slow ไปที่ Archer Queen หน่อยความจริงเอาไว้ slow ปราสาทแคนอาจจะดีกว่านะ ไม่รู้ว่าผมตัดสินใจถูกหรือเปล่าสำหรับการ slow นะ โอเคผมจะลง Valkyrie เข้าไปนะครับ ตอนนี้ป้อมอินซีทำงานแล้วนะ Valkyrie ออกไปทางซ้ายเด้อ <laughs> ออกทางซ้ายเรียบร้อยจบเลยครับแบบนี้ จบเลยจบเลยจบข่าวแห้งแห้งแห้ง Valkyrie ไปนู่นเลย <laughs> นี่แหละฮะความจริงผมน่าจะเก็บ Valkyrie ไว้บางส่วนนะ แบบให้มันเข้าด้านในนะ ก็อย่างที่ผมคาดเลยนะจากการที่มันชิ่งไม่หมดนะเนี่ย Valkyrie มันจะไม่รู้ว่าเมื่อกี้ มัน พุ่งเป้าไปโจมตี Barbarian King เขาเนาะ โอ้โหไม่ได้ดาวนะสำหรับวันนี้ผมอาจจะ ถ้าผมลงมังกรไฟฟ้าชิ่งไปทางซ้ายนะอาจจะได้นะอาจจะเข้าถึงบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวขอดู replay หน่อยนะครับ ว่ามันผิดพลาดตรงไหนสำหรับแผนการในการ war ครั้งนี้มันค่อนข้างตึงไปหน่อยนะถ้ามีฮีโร่อะนั่นแหละผมว่าได้อยู่ อย่างน้อยดาวหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่มีไง ความจริงผมคิดว่าผมจะผ่า ไม่ได้ผ่าสิใช้มังกรไฟฟ้าชิ่งมาตรงนี้นะ แต่มันก็คงชิ่งมันไม่ถึงนี่อยู่ดีนะ มันจะโดนเนี่ยป้อมพลุยิงแตกอยู่ดีนะ มันก็ผลลัพธ์อาจจะไม่ต่างกันมากนะ นี่เปิดกำแพงไปตรงนี้นะ เขาวางฉลาดนะ เขาวางบ้านไปลึกพอสมควรนะ ถ้าวันคิลี่ผมมันเข้าด้านใน มันก็อาจจะออกข้างมาฝั่งสองฝั่งนี้ แต่ผมเห็นว่าช่องตรงเนี้ยมันอาจจะ กี่ช่องละ2ช่องหรือเปล่า น่าจะ2ช่องนะ2ช่องกับบ้านก็2ช่องเหมือนกันนะ ระยะห่างระหว่าง X-Bow กับป้อมนี้นะ แต่ว่า Inferno มันค่อนข้างอยู่แหลมเข้ามานะ ผมคิดว่าถ้าโจมตีป้อมนี้เสร็จมันน่าจะเข้าบ้านเลยนะถ้าคิดไม่ผิด แต่ว่ามันยังมีตัวที่ดึงความสนใจวันคิลี่อย่างวันBarbarian King นะ เนี่ยนะ เปิดเข้าไปแล้วผมก็ ลง อะไรนะ ลงน่าจะลงมาก่อนไฟฟ้าแหละเนี่ย ผม test ลูกโป่งมาก่อนนะ ความจริงผมอาจจะชิ่งตรงนี้น่าจะดีกว่า เนี่ยผมต้องการให้มันชิ่งมาถึงนี่เลยนะ แต่การที่ผมลงบนเกินไปนะ มันก็เลยชิ่งตรงนี้เสร็จมันไปชิ่งข้างบนนะ ความจริงถ้ามันชิ่งป้อมสองป้อมนี้แตกอาจจะ วันคิลี่อาจจะไม่ได้วิ่งไปถึงนู่นนะ ผมก็พลาดด้วยแหละ ลงพลาดไปหน่อย ไม่ได้โจมตีบ้านเรียกว่า12เลยนะ <laughs> บ้าน9ไปโจมตีบ้าน12ก็บ้าจะไปแล้ว <laughs> ถ้าแบบเล่นเน้นดันถ้วยอาจจะได้นะ แต่ผมไม่ได้ดันไง ความชำนาญไม่มีนะสำหรับการโจมตีบ้านสูงกว่าขนาดนี้ แล้วไม่มีฮีโร่ด้วยนะ ยากสุดๆ นี่ผมก็ลงโกเลมมานะ เป็นหน้ากระดาน2ตัวความจริงออกมาตัวเดียวก็พอมั้งโกเลม เอามาเยอะไปหน่อยนะเนี่ย หรือ2ตัวมันก็ ความจริงเปลี่ยนโกเลมเป็นวันคิลี่ชุด2อาจจะเข้าบ้าน นะลงวันคิลี่มา วันคิลี่ก็เข้าตรงนี้ เป้าหมายต่อไปมันก็นี่แหละระยะห่างระหว่างป้อมนี้กับป้อมนี้มันเท่ากันนะ หรือว่าไม่เท่า น่าจะเท่าพอๆกันอ่ะ มันเลื่อยเรื่อยๆขึ้นไปทำลายป้อม พอระยะห่างมันพอๆกันนะ มันจะมีบางส่วนที่เข้ามาทำลายนี้นะ ก็แยกกันไปนะ เข้ามา2ตัวเอง เนี่ยพอนี้ปุ๊บ มันจะเริ่มทำลายป้อมพวกนี้แล้วล่ะ เนื่องจากระยะห่างระหว่าง คลังเก็บทองกับนี้มันติดกันเลยนะ มันไม่มีระยะห่าง แต่ว่าระยะห่างระหว่างคลังเก็บทองกับบ้านนี่น่าจะ 5-6 ช่องเลยนะ ไม่ใช่บ้านสิ เป็น X-Bow เนี่ย 2 ช่องนะ มัน โจมตีคลังเก็บทองแล้วมันจะไปโจมตีป้อมที่ใกล้ที่สุดนะ ทหารบางทีมันไม่ได้ไม่ฉลาดนะ มันก็มี mechanic ของมันนะ บางทีเราอาจจะคิดว่า เอ้ย ทำไมมันซื่อบื้อไปโจมตีนี้ แต่ถ้าเรารู้ mechanic นะ เราจะสามารถวางแผนในการโจมตีได้นะ อันนี้ผมก็รู้แหละ แต่ผมวางแผนพลาดไปหน่อยนะครับ เนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมพอมันโจมตีคลังเก็บทองแตกปุ๊บมันจะไม่เดินมาโจมตีนี้นะเนื่องจากป้อมพ่อมดมันอยู่ใกล้กว่านั่นเองไม่มีช่องว่างระหว่างคลังเก็บทองกับป้อมพ่อมดเลยแต่ช่องว่างระหว่างคลังเก็บทองกับป้อมเอ็กโบมันมี2ช่องนะตรงเนี้ยเห็นไหมระหว่างมันว่างๆอยู่นะมันก็เป็นโจมตีนี้ปุ๊บมันก็จะมาเริ่มโจมตีนี้ต่อถึงแม้ว่าไม่มี Barbarian King อยู่ตรงนี้มันก็จะโจมตีคลังอันนี้นะแล้วก็อันนี้มี Barbarian King อยู่ด้วยก็ไม่ได้ต่างกันนะ ผมพลาดตรงที่ผมไม่ได้ชิ่งมังกรไฟฟ้ามาตรงนี้ด้วยเนาะถ้าผมชิ่งมาแตกตรงเนี้ยวันคลี่ชุดนี้จะเข้าบ้านแล้วผมก็อาจจะลงน้ำยา ฮิวตรงนี้น้ำยาม่วงตรงบ้านแล้วก็แช่ที่บ้านกับป้อม Inferno ผมคิดว่าผมน่าจะได้เนอ1ดาวนะแต่ผมพลาดด้วยแหละครับ หลังจากที่มันทำลายคลังเก็บทองกันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะไปวิ่งไปไหนต่อระยะห่างระหว่างกำแพงคลังเก็บทองกับไอ้โรงทหารนี้นะเป็นระยะที่ใกล้ที่สุดนะที่มันจะออกข้างนอกนะ มันก็ระยะห่างเท่าไหร่ล่ะ1นะกำแพงนับเป็น1นะแล้วก็ช่องว่างระหว่างกำแพงอีก2นะเป็น3นะมันจะไม่วิ่งมาตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้อ่ะไอ้สิ่งก่อสร้างที่มันพังไปตรงเนี้ยมันระยะช่องมัน2เท่านั้นนะครับแล้วตรงนี้อีก2เป็น4นะดังนั้นระยะห่างระหว่างคลังเก็บทองแท่นขุดทองกับไอ้ ป้อมระเบิดมันจะห่างถึง4นะดังนั้นมันไม่ออกอยู่แล้วทางที่มันจะไปได้คือมันจะวิ่งออกไปทำลายป้อมนี้นะแล้วก็ระยะห่างระหว่างคลังเก็บทองกับ ป้อมนี้ก็มีเท่าไหร่1กับ2นะผมคิดว่ามันน่าจะเข้าในนะถ้ามันโจมตีป้อมนี้เสร็จนะ เข้าในหรือเปล่า หรือออกนอก ออกนอกแฮะ น่าจะไม่ได้นับ ตรงที่ผมนับตรงนี้นะเพราะว่ามันมีกำแพงอยู่นะผมคิดว่าน่าจะเนี่ยกำแพงมันยื่นมาถึงนี้นะมันน่าจะนับยาวถึงเนี้ยลากยาวมาวนรอบกำแพงนะมันเลยเกิน3ช่องนะเห็นไหมครับผมตามที่ผมบอกเลยมันจะไม่วิ่งออกมาตรงนี้นะมัน4ช่องนะระยะห่างระหว่างไอเนี้ย แท่นขุดกับอันเนี้ยมัน4ช่องดังนั้นมันออกข้างนะ แล้วการที่มันจะออกมาโจมตีไอ โรงทหารนะ มันก็จะไม่โจมตีโรงทหารก่อนอยู่แล้วนะเพราะว่าป้อมเนี้ยมันอยู่ใกล้กว่านะครับวันคิลี่มันก็จะเดินมาปั่นไอ้ป้อมที่มันอยู่ใกล้ๆนะสิ่งก่อสร้างใกล้ๆนะก็นั่นแหละฮะมันออกข้างไปเลย <laughs> ถ้ามันเข้าในก็อาจจะพอลุ้นนะ อันนี้ก็ไม่มีลุ้นแล้วก็เรียบร้อย ผมพลาดตรงที่ผมชิ่งมังกรไฟฟ้าไม่ได้ตามแผนนะ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆอาจจะมีประโยชน์นะอาจจะไปใช้เวลาเราจะโจมตีนะก็เข้าทำก็อาจจะนับช่องเอาเนาะ ส่วน ID บ้านเลเวล11นะผมเป็นหลังที่5นะก็รอบนี้เจอบ้าน14นะแต่มันเป็นบ้าน14ข้ามนะผมใช้มังกรไฟฟ้าโจมตีนะครับ แปลนที่มันแน่นๆแบบนี้นะใช้มังกรไฟฟ้าก็ถือว่าโอเคนะ ก็น่าได้มา3ดาวนะเนื่องจากมันบ้านข้ามเนาะ ป้อม Inferno ก็เวลน้อยอยู่เลยนะ เนี่ยผมใช้บอลลูนไปก่อนนะ test พวกกับดักลูกโป่งก่อนนะแล้วก็ลง มังกรไฟฟ้าตามไปถ้าเราไม่ได้ลงบอลลูนไปก่อนนะมันอาจถ้าเจอลูกโป่งดำนะมังกรไฟฟ้ามันจะเจ็บมากนะแล้วก็อาจจะไม่ทันได้ชิ่งนะ ผมลงไปก็ ยังกู้ระเบิดไม่ได้นะแต่โชคดีที่มันเป็นระเบิดแดงนะก็ลง นี่ก็มีระเบิดแดงอยู่ข้างในอันหนึ่งระเบิดแดงมันยังไม่เจ็บเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นระเบิดดำนะเจ็บ เนี่ยก็ลง มังกรไฟฟ้าไปด้านขวาอีกนะก็ถ้าเล่นมังกรไฟฟ้าก็เก็บขอบหน่อยนะช่วยให้ลงมังกรไฟฟ้าไปชิ่งเก็บขอบสักหน่อยให้มังกรไฟฟ้าชุดหลักเรามันเข้าด้านในนะไม่ออกข้างนะแล้วก็ลงผมลง Barbarian King กับ Archer Queen ไปช่วยเก็บนะขอบข้างขวานะแล้วก็ลงบอลลูนไปไว้หน้ากระดานตามด้วยมังกรไฟฟ้าการเล่นมังกรไฟฟ้ามันอาจจะไม่ยากนะเราลงทหารแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปเลยก็ได้นะไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น ลง Grand Warden ตามไปนะแล้วก็มีไอ้ ศิลาจอมถล่มนี่ตามไปในศิลามันจะมีบอลลูน1ลำนะแล้วก็มังกรไฟฟ้าอีก1ตัวนะก็ช่วยชิ่งไปนะช่วงที่บอลลูนยังไอ้ลูกโป่งไอ้เนี่ยศิลาจอมถล่มไอ้บอลลูนลูกใหญ่นะลำใหญ่ในช่วงที่มันยังไม่แตกมันก็จะทำลายการป้องกันนะแล้วก็ทำลายเป็นวงกว้างเลยค่อนข้างแรงอยู่นะครับ เนี่ยมันแรงนะแล้วช่วงที่ป้อม EC มันยิงมาชุดแรกผมก็จะใช้ability ของ Grand Warden เป็นอมตะนะต้องยังไม่ต้องรีบใช้นะต้อง รอกดใช้ช่วงที่เราเห็น ลูกกระสุนป้อม EC มันยิงลงมาแล้วนะมันยิงลงมาใกล้จะถึงทหารเราแล้วเราค่อยกดใช้นะครับ แล้วการที่เรากดใช้ ability Grand Warden ด้วยมันจะเป็นการป้องกัน damage ของพวกลูกโป่งดำลูกโป่งแดงนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ด้านในตรงบ้านกันนะสำหรับลูกโป่งนะมันก็นั่นแหละ แล้วก็แช่ไปที่บ้านนะก็ลงน้ำยาม่วงยาแช่เนี่ยผมเอายาม่วงกับยาแช่มาไม่ได้เอายาพิษมานะครับ นี่ก็แช่ไปมันก็ชิ่งยิงชิ่งไปเรื่อยนะยิ่งเป็นแปลนที่มันแน่นๆแบบเนี้ยมังกรไฟฟ้าเล่นดีนะแต่ถ้าเป็นแปลนกว้างๆสิ่งก่อสร้างห่างกันเกิน สิ่งก่อสร้างห่างกันเกิน1ช่องนะ2ช่องขึ้นไปก็ อาจจะไม่ work นะมังกรไฟฟ้ามันจะใช้เวลานานแล้วช่วงที่มันเป่าอยู่นะก็อาจจะโดนพวกป้อมสอยร่วงไปนะครับ นี่เป็นแปลนที่ไม่แข็งนะก็ได้มา3ดาวสำหรับวันนี้ ก็จบสำหรับจบ war นะ7วันผมคิดว่าทุก ID ผมน่าจะได้8ดาวอยู่แล้วจะได้เหรียญครบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเจอ clan อะไรนะเดี๋ยวมาดูยกต่อไปนะยกต่อไปก็เจออันนี้วันแคนจอยนะเจอ clan ล้างนะ เขาอยู่อันดับไหนนะ ไม่ใช่ไม่ได้ล้างขนาดนั้นนะเป็นอันดับ4เลยแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้ตึงเท่าวัน3วันแรกนี้นะขอให้เป็นอย่างนั้นนะ ก็สำหรับ War League เราอาจจะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าเราจะแพ้ก็เถอะเราก็ยังคงจะได้เหรียญ War League มานะเนี่ยนะ ถึงอันดับโหลก็ได้มา108เหรียญเลยนะดังนั้นเรามาโจมตีเป้าหมายเราโจมตีให้ครบ8ดาวนะสำหรับการโจมตีแล้วก็ เราอดทนไปก่อนนะค่อยๆอัปเกรดไปเดี๋ยวพอเราบ้านใหญ่เราก็จะเริ่มสูสีเริ่มตีเขาได้นะ ถึงไม่ต้องบ้านใหญ่หรอก เดือนต่อไปนะ Clan War League มันจะมาทุก1เดือนนะช่วงเวลา1เดือนบ้านเรามันต้องโตกว่าปัจจุบันอยู่แล้วนะมันมีเวลาให้เราเตรียมตัวถึง1เดือนไม่ได้แบบมีทุกวันนะ War League ก็นั่นแหละฮะช่วงอีก1เดือนผมอาจจะเป็นบ้านเลเวล10แล้วก็ได้นะน่าจะเป็นบ้านเลเวล10แล้วล่ะทหารผมก็อาจจะแข็งแกร่งกว่านี้นะผมก็เจอ Clan War League ผมอาจจะเจอบ้าน13ผมอาจจะโจมตีได้ดีกว่านี้นะ12นะไม่ใช่13ขออภัยนะตอนนี้เราเป็นบ้านเลเวล9นะแล้วช่วงนั้นผมอาจจะ Queen กับ Barbarian King มาใช้ในการ war ได้แล้วเนาะพอช่วงนี้ผมอัปเกรดไปยาวๆนะรอเลยว่า30ไปก่อนค่อยเอามาเล่นกันนะ ก็ให้คลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาลงใหม่นะช่วงบ่าย3 โมงตรงนะมาโจมตี war วันที่4นะวันนี้ไม่ได้ดาวเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าผมได้ดาวไปเท่าไหร่แล้วนะ clan นะแล้วก็ ผมได้ดาวไป4ดวงนะ วันนี้ไม่ได้ดาวก็ไม่ได้เพิ่มนะได้2วันแรกวันละ2ดวงนะโอเค วันแรกได้3นะวันที่2ได้1นะเป็น4นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part ถัดไปพรุ่งนี้บ่าย3 โมงตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ